สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับรถพี่โอ๊ตคันใหม่นะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับอัพอะไรอะไรบ้างแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูลูกรักคันใหม่นะแต่ยังไม่มีชื่อนะคันนี้ก็คือควรน้องๆตั้งชื่อให้พี่โอ๊ตด้วยนะครับว่าจะให้เขาชื่ออะไรดีนี่เลยรถพี่โอ๊ตคันใหม่นั่นเองนะหลายคนเรียกร้องถามหากันมาเยอะนะคันนี้พี่โอ๊ตบอกเลยนะครับว่าเบิกทั้งคันของจริงซื้อรถมาทั้งคันเนี่ยไม่ได้ใช้อะไรเลยเออใช้แค่โครงนะครับทุกคน signature เลยก็คือขาเบรกเนี่ยโคตรตึงอ่ะพี่โอ๊ตบอกเลยราคาโคตรตึงพี่โอ๊ตชอบอะไรที่แบบไม่เหมือนใครเลยประมาณนี้ก็มันดูรวยอะครับน้อง โอเคครับก็กราบสวัสดีครับก็มาพบกับช่องโอ๊ตละก็โอ๊ตนะครับวันนี้ก็สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับรถพี่โอ๊ตคันใหม่นะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับและหลายคนเรียกร้องถามหารถพี่โอ๊ตนะครับว่าพี่รถพี่ไปถึงไหนแล้วมัวแต่ถ่ายแต่รถลูกค้าอะไรประมาณนี้รถพี่ไปถึงไหนแล้วอัพอะไรอะไรบ้างแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวจะพาไปดูลูกรักคันใหม่นะแต่ยังไม่มีชื่อนะคันนี้ก็คือกวนน้องๆตั้งชื่อให้พี่โอ๊ตด้วยนะครับว่าจะให้เขาชื่ออะไรดีอะไรประมาณนี้เออแล้วก็พี่โอ๊ตก็ยังไม่ได้คิด step นะว่าจะทำ step อะไรนะครับนะแต่ตอนนี้ได้อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะก่อนนะครับว่าพี่โอ๊ตทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับนะนี่เลย
Okay.
รถพี่โอ๊ตคันใหม่นั่นเองนะหลายคนเรียกร้องถามหากันมาเยอะนะว่าทำอะไรไปแล้วบ้าง นี่มา ก็เดี๋ยวจะพามาดูก่อนเลยนะครับนะว่าพี่โอ๊ตทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับนะสำหรับคันนี้นะก็เริ่มจากชุดสีก่อนเลยชุดสีก่อนเลยก็คันนี้ก็ได้เป็นชุดสีเอ่อชุดสีบังมานะครับนะเป็นงาน เอ บี เอส นะครับถามทุกคนถามว่าหลายคนจะสงสัยว่าทำไมพี่โอ๊ตถึงไม่ใช้ชุดสีแท้นะครับชุดสีแท้มันจะมีข้อเสียก็คือมันจะกรอบแตกง่ายนะครับนะแต่ชุดสี เอ บี เอส ก็คือมันจะมีความเหนียวเข้ามานะครับนะก็จะมีความเหนียวแล้วก็ความยืดหยุ่นให้นะครับสำหรับชุดสีพวกนี้นะครับสำหรับรถแต่งพี่โอ๊ตมองดูแล้วว่าจากประสบการณ์ที่เคยใช้งานมาเนาะทุกคนก็คือพี่โอ๊ตมองว่าพวกรถแต่งมันจะมีความสั่นสะท้านอยู่ในตัวรถมันอยู่แล้วนะครับนะแล้วมันก็ชอบสั่นแตกง่ายๆมันจะชอบสั่นแตกตามเออตามที่แบบว่ายึดนงยึดน็อตอะไรพวกนี้ครับทุกคนพี่โอ๊ตก็เลยเบิกเป็น เอ บี เอส มานะครับนะก็ เอ บี เอส ทั้งคันแต่ชิ้นดำพวกชิ้นดำที่เราเห็นเป็นชิ้นดำพวกนี้นะพี่โอ๊ตจะเบิกของแท้ใส่นะครับนะทุกคนคันนี้พี่โอ๊ตบอกเลยนะครับว่าเบิกทั้งคันของจริงซื้อรถมาทั้งคันนี่ไม่ได้ใช้อะไรเลยเออใช้แค่โครงนะครับทุกคนพามาดูคร่าวๆนะครับนี่ก็มาดูเห็นไหมนี่อย่างพวกเรือนมงเรือนไม้อะไรเงี้ยพวกเนี้ยเบิกใหม่หมดเลยนะทุกคนนะเบิกใหม่แบบหลายคนจะชอบไม้ฟงไม้ฟ้าใช่ไหมไม้ฟ้าตรงรุ่นอะไรเงี้ยแต่พี่โอ๊ตไม่ชอบพี่โอ๊ตชอบอะไรที่แบบไม่เหมือนใครเลยประมาณนี้ก็เลยแบบว่าจัดไม้ส้มมานะครับแล้วก็ตัวนี้ร้อยยี่สิบห้าไฟเลี้ยวบังลมไม้ส้มตรงรุ่นนะครับคือพี่โอ๊ตชอบแบบว่าเฟี้ยวๆบางๆอะไรประมาณนี้ทุกคนนะก็คือแบบว่าอยากได้ตัวที่มันไม่มีชิวนะครับนะทุกคนตัวนี้จะไม่มีชิวมาตรงรุ่นเลยนะครับนะคร่าวๆก็จะประมาณนี้แล้วก็ไฟหน้าเบิกใหม่นะครับนะไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟระบบไฟทั้งคันเบิกใหม่นะครับนะชุดนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับทุกคนถามว่าทำไมถึงยังว่างอยู่พี่โอ๊ตบอกเลยนะครับว่างบหมดนะงบหมดนะครับหรือแบบว่าสำหรับใครที่อยากจะสปอนเซอร์ชุดเบรกชุดอะไรเงี้ยหรืออยากจะสปอนเซอร์อะไรแต่งหรืออะไรเงี้ยทักเข้ามาได้นะพี่โอ๊ตรับสปอนเซอร์แบบไม่อั้นเลยเออตอนเนี้ยทุนเริ่มหมดละแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือพี่โอ๊ตยังไม่แน่ใจว่าพี่โอ๊ตจะใส่อะไรนะครับนะอยากจะใส่ปั๊มแบบทรงไหนประกับทรงไหนอะไรเงี้ยคือพี่โอ๊ตก็คิดคิดอยู่นะครับนะแล้วก็นี่ไล่มาดูทรงข้างล่างก่อนเลยข้างล่างนะคันนี้พี่โอ๊ตจะฉีกจากคันเก่าเลยครับคันนี้ใช้เป็นวงล้อ S ตองนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับวงล้อ
Okay.
S ตองนะครับนะที่สปอนเซอร์ล้อมาให้นะครับนะคันนี้พี่โอ๊ตจะใช้เป็นทรงล้อห้าเหลี่ยมนะครับนะ หนึ่งจุดสอง ห้าเหลี่ยมนะครับแล้วก็รัดด้วยยางดูโรนะครับห้าสิบทับร้อยนะคันนี้บอกเลยรอบนี้จะคือจะเน้นเน้นอะไรไปเลยนะครับเน้นอะไรใหม่เน้นอะไรแบบว่าเบิกนะครับถ้าส่วนมากนะครับทุกคนแล้วถามว่าอะไรใหม่ทำไมจานคือขึ้นสนิมคือจานพวกนี้มันจะเป็นแบบว่าถ้าเราไม่ได้ใส่ก็คือจะมันจะขึ้นสนิมนะครับอันนี้จะเป็นจาน
Okay.
ที เค นะครับพี่โอ๊ตลองเอามาใส่เทียบดูนะก็คือลองมาใส่เทียบดูดูทรงดูคร่าวๆนะว่า จะใส่จานแบบนี้ไหมหรือว่าจะใส่จานอีกแบบนึงหรือจะใส่แบบไหนอะไรเงี้ยหรือแบบจะใส่กับปั๊มอะไรอะไรเงี้ยคือพี่โอ๊ตก็เอามาเทียบให้ดูนะครับนะคันนี้โหลดหน้าไปทั้งหมดสามนิ้วกว่าๆเกือบสี่นิ้วถามว่าพี่โอ๊ตโหลดยังไงเวฟร้อยยี่สิบห้าโหลดยังไงนะครับก็คือพี่โอ๊ตได้ทำการตัดแผงคอนะครับพอแล้วก็ตัดแกนโช้คนะครับแต่พี่โอ๊ตไม่บอกนะว่าตัดยังไงให้ทรงมันเตี้ยขนาดนี้นะครับทุกคนนะพี่โอ๊ตไม่ได้ย่นไม่ได้ย่ออะไรนะทุกคนก็คือทรงยังอยู่เท่าเดิมนะครับแต่ก็คือตัดแค่แผงคอแล้วก็ตัดแกนโช้คนะครับแล้วก็ทำสีเก็บสภาพอะไรเงี้ยคันนี้ก็ทำสีใหม่ทั้งคันเลยนะครับบอดง body อะไรเงี้ยก็ทำใหม่หมดเลยนะครับทุกคนแล้วก็มาดูฝั่งนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นจานมาลองดูลองใส่ดูก่อนเฉยๆนะครับนะลองใส่คร่าวๆให้ดูก่อนเฉยๆดูทรงก่อนนะครับคันนี้พี่โอจะใช้เป็นดุมนี่ใช้เป็นดุม ซี เอ็น ซี นะครับนะนี่คันนี้โดนดุม ซี เอ็น ซี ไปก็คือผมบอกเลยนะครับทุกคนหน้าสั่นอ่ะเออแม่งโคตรแพงอ่ะเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะพี่โอซื้อเองอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้ออะไรเงี้ยคันนี้พี่โอจะใช้ซี่ลวดเป็นของ นคมนะ ก็คือซี่ลวดชุบเงานะครับพาไปดูฝั่งนี้จะเห็นอะไรแบบล้อมแหลมล้อมแหลมอย่างนี้นี่นี่ยื่นยื่นมาอยู่นี่เห็นไหม นี่อันนี้ก็จะเป็นชุดตรงชุดแต่งครับนี่นี่ฝั่งนี้ถ้าเรามามองฝั่งนี้เราจะเห็นเลยนะครับนะนี่คันนี้ก็คือพี่โอได้ทำการใส่กันสะบัดด้วยนะถามว่ารถแรงถึงกับต้องใส่กันสะบัดเลยไหมก็มันดูรวยอะครับเออเออพี่โอ๊ตก็ใส่ไปงั้นนะทุกคนนะมันสวยดีนะครับก็เลยซื้อมาใส่นะครับแล้วก็มาดูข้างหลังนะครับนี่นี่ถัดมาที่ข้างหลังนะครับคันนี้จะใช้เป็นเอ่อโช้คพี่โอ๊ตจะไม่ได้ใช้แบบว่าแก๊สซี่เหมือนเมื่อก่อนนะอันนี้พี่โอ๊ตจะมาใช้เป็นโช้คแกนลุงนะครับเขาก็ไม่ได้สปอนเซอร์อีกพี่โอ๊ตก็ซื้ออีกเหมือนเดิมนะครับนะนะก็จะใช้เป็นโช้คแกนลุงนะครับความยาวก็อยู่ประมาณสามร้อยยี่สิบนะครับสามสองศูนย์นั่นเองนะครับนะมาดูใกล้ๆแล้วก็ swing arm พี่โอ๊ตใช้เป็น swing arm ดี เค ที นะครับยืดหนึ่งนิ้วครึ่งนะยืดหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับแล้วก็ล้อหลังก็จะเป็นดุม
Okay.
ซี เอ็น ซี ลื่นๆแบบนี้เลยนะครับนะนี่นี่นี่มาดูใกล้ๆแล้วก็ signature เลยก็คือขาเบรกเนี่ยเขาเรียกอะไรนะขาหมาหรือข้อศอกหมาพี่โอ๊ตก็ไม่รู้นะพร้อมเม็ดปรับมันเนี่ยโคตรตึงอ่ะพี่โอ๊ตบอกเลยราคาโคตรตึงโอ้โอ้ตาลายตาลายหยุดไว้ก่อนนะครับนะทุกคนแล้วก็จะมีแบบว่าเก็บรายละเอียดพวกนงพวกน็อตอะไรเงี้ยพี่โอ๊ตก็คือเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะพี่โอ๊ตก็เบิกใส่ใหม่หมดเลยนะน็อตเลททั้งคันอะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็ถัดมาดูข้างล่างก็จะเป็นพวกขาดึงดัมอะไรเงี้ยแบบว่าปีเนียมแต่งอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นพวกขาตั้งเบิกแล้วก็เป็นพวกขาเบรกเบิกอะไรประมาณเนี้ยก็คืออะไรเบิกทั้งคันอ่ะเบิกที่พี่น้ำดันโลนะครับนะหลายๆคนก็ค่อนข้างจะเห็นในหลายๆช่องแล้วอะไรเงี้ยนะว่าพี่น้ำดันโลเป็นคนเบิกอะไรของพวกพี่นะก็จะเป็นของพวกพี่ของเป็นบ้านพี่แบงค์อะไรเงี้ยเขาก็จะใช้พี่น้ำดันโลเบิกนะครับแล้วก็พักเท้าหลังก็คือเราจะตัดปัญหาเลยก็คือไม่ให้ใครซ้อนนะครับทุกคนนะเราได้ทำการเมลลิ่งออกนะครับนะเพราะว่าของเก่ามันค่อนข้างจะหลวมมาแล้วนะครับเวลาเราเบิ้ลรถหรืออะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะสั่นนิดนึงนะครับเราก็เลยตัดปัญหาคือตัดออกแม่งเลยนะครับทุกคนนะคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะทุกคน ทรงก็จะแบบว่าสวยๆนิดนึง ก็วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะต่อไปจะเป็น อี พี แบบไหนจะเป็นเครื่องอะไรยังไงก็คือรอติดตามชมด้วยนะครับนะทุกคนนะ แล้วก็นี่เดี๋ยวพี่โอ๊ตเอาให้ลงดู ให้ลง ลงให้ดูทีนึงว่าทรง fitment มันจะเป็นยังไงนะครับนะถ้าเราลองนั่งดูแล้วมันจะเป็นทรงแบบนี้ทุกคนพวกเองว่าสวยไหมพวกเองว่าสวยไหม ไม่ไม่แข็ง พวกเองว่าสวยนะเออถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe พี่โอ๊ตด้วยนะกันนะครับนะก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแต่ตอนเนี้ยรับสปอนเซอร์ไม่อั้นเออถ้าใครแบบว่าเซียนอะไรยังไงก็ทักเข้ามาได้นะพี่โอ๊ตรับจัดสภาพรับทำเครื่องรับหมดอะตอนเนี้ยพี่โอ๊ตจะได้มีตังค์หน่อยแล้วก็ฝากฝากนี่เลยกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะหรือใครอยากจะ donate พี่โอ๊ตก็ได้นะเต็มที่ไม่ว่าใส่มาเลยแบบไม่อั้นนะใส่ใส่มาแบบเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงมาเลยพี่โอ๊ตรับอยู่แล้วนะทุกคนทรงก็จะหล่อๆประมาณนี้นะครับทุกคนนะแล้วก็พี่ทำให้นะสำหรับคนที่แบบว่าพี่อัปเดตรถพี่หน่อยครับอะไรมาเนี้ยเออวันนี้ก็มายืมสถานที่ สิบแปด ไร่ใกล้เขาเหลียงซานของพ่อตาพี่โอ๊ตเองนะครับนะบ้านพ่อตานั่นเองนะครับนะก็ <coughs> ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะนี่ทรงประมาณนี้อุ้ยล้อลื่นๆเออคร่าวๆประมาณนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับโอ๊ตละก็โอ๊ตนะครับไป
Okay. Two, three,